สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปชมเรื่องราวของสะพานกันนะฮะคุณผู้ชมซึ่งว่ากันว่าสะพานเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางข้ามแม่น้ำภูเขาหรือทะเลได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสะพานหลายๆแห่งเนี่ยกลับทำให้เราไม่กล้าขับรถผ่านหรือเดินข้ามซะอย่างนั้นเพราะมันนะครับน่ากลัวและหวาดเสียวซะเหลือเกินเราไปดูกันว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับคุณผู้ชม บักลองกัสบิส และที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับเป็นสะพานกระจกยาวที่สุดในโลกนะฮะคุณผู้ชมซึ่งเปิดตัวที่เซินหลานจนเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวของเวียดนามซึ่งเวียดนามนะครับได้เปิดตัวสะพานกระจกที่มีขนาดยาวที่สุดที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจังหวัดเซอร์ลาโดยสะพานแห่งนี้นะครับมีชื่อเรียกสั้นๆว่าบาลองซึ่งมีความยาวกว่าหกร้อยสามสิบสองเมตรโดยตั้งอยู่ระหว่างป่าหุบเขามกโจทางตะวันตกของฮานอยซึ่งเปิดตัวให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาเยือนตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาแล้วล่ะครับซึ่งชื่อสะพานบาลองนั้นมีความหมายว่ามังกรขาวสะท้อนผ่านวัตถุที่ทำสะพานเป็นโลหะที่มีสีขาวสว่างยึดกับกระจกใสที่มีความสูงจากพื้นดินราวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรรองรับผู้คนได้ครั้งละประมาณสี่ร้อยห้าสิบคนโดยพื้นกระจกที่เห็นกันอยู่นี้นะครับทำจากกระจกเทมเปอร์ซึ่งเป็นกระจกนิรภัยชนิดหนึ่งที่ผลิตจากบริษัทแซงโกแบงจากประเทศฝรั่งเศสและจะเห็นได้ว่าวิวโดยรอบของสะพานแห่งนี้นะครับโอบล้อมไปด้วยภูเขาและหุบเขาและที่สำคัญนะครับสะพานแห่งนี้เนี่ยก็ได้ถูกบันทึกใน Guinness World Record เนื่องจากเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในโลกนะฮะคุณผู้ชมโดยทุบสถิติทุกสะพานที่เคยมีมาส่วนค่าใช้จ่ายสำหรับเที่ยวชมบนสะพานแห่งนี้นะครับผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า แสนดงหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะฮะและสำหรับเด็กนั้นอยู่ที่ราคา สี่จุดห้า แสนดงหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกร้อยหกสิบแปด บาทนะฮะรวมไปถึงเด็กที่มีความสูงต่ำกว่า หนึ่ง เมตรเข้าชมฟรีนะฮะคุณผู้ชมและหากต้องการมาเที่ยวในวันธรรมดาเนี่ยมีส่วนลดหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทด้วยนะและสำหรับการท่องเที่ยวบนสะพานดังกล่าวนั้นภายในสามวันแรกเนี่ยก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม ดูบริด หรือที่รู้จักกันในชื่อสะพานปีเป็นเจียงบริดจ์ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งมากเลยทีเดียวที่ตั้งอยู่ในประเทศจีนนะฮะทอดข้ามช่องเขาแม่น้ำเป่ยผานเชื่อมต่อระหว่างมณฑลยูนานและกุยโจวและที่สำคัญที่สุดนะครับสะพานแห่งนี้เนี่ยมีความสูงที่น่าทึ่งปัจจุบันเป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลกนะฮะโดยสะพานดูสร้างเสร็จในเมื่อปี สองพันหก ตั้งอยู่ที่ความสูงประมาณหกร้อยหกสิบห้า เมตรหรือประมาณ หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบสี่ ฟุตเหนือแม่น้ำซึ่งเทียบเท่ากับอาคารที่มีความสูง สองร้อย ชั้นโดยประมาณและความสูงที่น่าประทับใจนี้ช่วยให้สะพานสามารถเอาชนะความท้าทายทางธรณีวิทยาที่รุนแรงจากหุบเขาแม่น้ำที่ลึกและสูงชันได้โดยสะพานแห่งนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรมีช่องทางการจราจรแบ่งออกเป็นสี่ช่องทางส่วนตัวสะพานนั้นมีสายเคเบิลที่ขึงโยงกับหอคอยสองหอทำหน้าที่พยุงสะพานเอาไว้โดยมีค่าความเบี่ยงเบนอยู่ที่ประมาณ ห้า มิลลิเมตรและสะพานแห่งนี้นะครับใช้เวลาก่อสร้างนานกว่า สาม ปีและใช้งบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะฮะคุณผู้ชมโดยตัวสะพานเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นจุดเชื่อมโยงการขนส่งที่สำคัญเพื่อลดระยะเวลาในการเดินทางระหว่างสองจังหวัดลงได้อย่างมากและเพิ่มความเชื่อมโยงในระดับภูมิภาคและนอกจากนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมยังกลายเป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวยอดนิยมอีกด้วยที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยที่ต้องการเที่ยวชมทิวทัศน์อันน่าทึ่งและความฉลาดทางวิศวกรรมด้วยความสูงจากแม่น้ำที่ ห้าร้อยหกสิบห้า เมตรและปัจจุบันนี้นะครับสะพานแห่งนี้เนี่ยก็ครองสถิติเป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยแหละครับและยังเป็นสะพานเพียงแห่งเดียวในโลกที่มีความสูงเกินระดับ ห้าร้อย เมตรซึ่งถ้าใครไปเที่ยวชมบนสะพานแห่งนี้นะครับคุณจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับที่มีความงดงามและสวยงามมากจริงๆคุณผู้ชม ไอไซบิส สำหรับสะพานแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างอุโมงค์ที่ขุดเจาะทะลุภูเขาทั้งสองฝั่งในมณฑลยูนานโดยมีความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เมตรและอยู่สูงจากหุบเขาเดฮังถึง สามร้อยห้าสิบห้า เมตรซึ่งทางการจีนเนี่ยก็ได้พร้อมเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการในช่วงของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณผู้ชมโดยสะพานแห่งนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทางด่วนจี้โสชาตงที่มีความยาว หกสิบสี่ กิโลเมตรซึ่งเป็นถนนที่ค่อนข้างคดเคี้ยวและตลอดระยะเวลาการเดินทางผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องผ่านอุโมงค์มากกว่า สิบแปด แห่งที่เจาะผ่านภูเขาสำหรับตัวสะพานนั้นมีทั้งหมด สี่ เลนกว้าง ยี่สิบสี่จุดห้า เมตรซึ่งได้รับการออกแบบมาให้รถยนต์เนี่ยได้วิ่งใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นขณะที่ด้านล่างของสะพานนั้นนะครับมีไว้สำหรับคนเดินข้ามเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ต้องการชื่นชมบรรยากาศของสะพานทั้งสองแห่งนี้อีกด้วยแหละครับโดยจุดประสงค์ของการก่อสร้างสะพานนั้นก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะฮะที่ประสบปัญหาอย่างหนักจากการจราจรที่ติดขัดเหลือเกินเนื่องจากถนนสายเดิมนะครับค่อนข้างจะแคบและคดเคี้ยวซึ่งในอดีตเนี่ยการเดินทางจากภูเขาฝั่งหนึ่งนะครับไปยังอีกฝั่งหนึ่งนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงแต่หลังจากที่สะพานเปิดให้บริการแล้วนะครับก็อาจจะใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นในการข้ามไปยังอีกฟากหนึ่งโดยสะพานแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบ ด้วยเงินกู้ยืมจากธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียหรือ เอ ดี บี มูลค่ากว่า สองร้อยแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งงบประมาณดังกล่าวนี้นะครับนอกจากจะนำไปใช้เป็นค่าก่อสร้างสะพานแล้วยังถูกแบ่งไปเป็นการก่อสร้างทางด่วนรวมไปถึงถนนในชุมชนแถวนั้นซึ่งทางด่วนแห่งใหม่นี้นะครับที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองจี้โซวและเมืองชาตงนั้นทำให้ลดระยะเวลาในการเดินทางจากเดิม สี่ ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเรียกได้ว่าถ้าดูจากมุมสูงของสะพานแล้วนะครับเป็นอะไรที่น่าทึ่งและน่ามหัศจรรย์มากจริงๆ Capilano Suspension Bridge นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของแคนาดานะฮะที่บนสะพานแห่งนี้เนี่ยคุณจะได้อยู่ท่ามกลางยอดไม้อันสูงชันจากสะพานแขวนพิลาโนยื่นออกมาจากหน้าผาแกรนิตและพาคุณเนี่ยเชื่อมต่อไปยังเขตป่าฝนที่มีระยะทางกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ฟุตและแน่นอนนะครับว่าบนสะพานแห่งนี้เนี่ยคุณจะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ของหุบเขาลึกจากเบื้องบนได้อย่างชัดเจนและคุณก็จะได้เดินลัดเลาะป่าได้อย่างตามใจชอบที่เป็นทางเดินริมหน้าผาสูงชันและสวยงามหวาดเสียวไม่น้อยเลยทีเดียวเรียกได้ว่าถูกอกถูกใจของคนชอบความเสียวไปแบบเต็มๆเลยนะฮะซึ่งสำหรับใครที่ไม่ชอบเนี่ยแนะนำว่าอย่าขึ้นไปเลยดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่ามันสูงมาก ฮอสไซนี่ และสำหรับสะพานแขวนที่มีชื่อว่าฮอสไซนี่แห่งนี้นะครับที่ตั้งอยู่ในประเทศปากีสถานเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสะพานแขวนที่อันตรายที่สุดในโลกนะคุณผู้ชมโดยสะพานแขวนนั้นมักจะเป็นจุดที่เที่ยวและถ่ายรูปได้สวยที่สุดเสมอไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่แต่ถ้าเป็นที่นี่นะครับรับรองได้เลยว่าไม่มีใครจะมีสมาธิถ่ายแน่ๆเพราะมันคือสะพานแขวนฮุนไซนี่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสะพานแขวนที่อันตรายที่สุดในโลกนะคุณผู้ชมโดยสะพานแขวนฮุนไซนี่เนี่ยตั้งอยู่ในหุบเขาฮันซาอยู่ในทะเลสาบโบลิสทางภาคเหนือของประเทศปากีสถานนะฮะโดยสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งสภาพเนี่ยก็ล่องแร่งนะครับจะล่วงแหล่ไม่ล่วงแหล่ก็ยังไม่รู้เลยแถมยังมีเพียงลวดขึงสลิงและลวดก็มัดท่อนไม้ไว้ห่างๆกันเกินกว่าจะเดินได้แบบสบายๆและด้วยความห่างไกลผู้คนนะครับที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาห่างไกลแห่งนี้เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยทำให้การช่วยเหลือเข้าถึงได้ยากมากและถึงแม้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายคนแนะนำให้ไปเที่ยวนะครับแต่ใครที่ยังไม่เคยไปเนี่ยแนะนำว่าอย่าไปเลยครับคุณผู้ชมเพราะมันอันตรายดูดิไม่รู้ว่าจะก้าวข้ามผ่านไปได้หรือเปล่านะครับนั่นน่ะ Royal Gorge Bridge นี่คือสะพานโกลด์รอยัลนะครับในโคโลราโดที่สร้างข้ามแม่น้ำอาร์คันซอเหนือหุบเขาซึ่งเป็นสะพานแขวนที่สูงที่สุดของอเมริกาโดยมีลมกระโชกแรงเมื่อขึ้นไปอยู่บนนั้นนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าถูกอกถูกใจของสายรักความเสียวแบบนี้ขนาดแท้เลยจริงๆซึ่งสะพานแห่งนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยยี่สิบสอง ที่ระดับความสูงกว่า เก้าร้อยห้าสิบหก ฟุตเหนือพื้นดินและมีความยาว หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ฟุตหรือประมาณ สามร้อยแปดสิบ เมตรนะฮะคุณผู้ชมโดยสะพานแห่งนี้นะครับไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนขวัญอ่อนหรือคนขี้กลัวนะครับเพราะถ้าขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วนะครับจะมีลมกระโชกแรงและสภาพโดยรอบของสะพานแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าน่ากลัวมากจริงๆ ลองกาวีสกายบริดจ์ สำหรับสะพานแห่งนี้นะครับเป็นสะพานโค้งรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวโดยเป็นแลนด์มาร์คแห่งเกาะลังกาวีหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะสถานที่แห่งนี้นะครับสามารถเดินทางข้ามฝั่งไปเที่ยวกันได้ด้วยเรือจากฝั่งท่าเรือปากบาลาจังหวัดสตูลซึ่งนอกจากความสวยงามด้านวัฒนธรรมและตำนานของพระนางมัสสุรีอันโด่งดังแล้วนะครับคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมมากโดยสะพานรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของเกาะเลยก็ว่าได้ซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้า เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพความงดงามของเกาะลังกาวีบนเส้นทางเดินที่มีความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรตั้งอยู่เหนือขุนเขาที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สองพัน ฟุตโดยการเดินทางขึ้นไปเที่ยวชมบนนี้นะครับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นไปบนเคเบิลคาร์โดยใช้ระยะเวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นก็ถึงข้างบนแล้วเรียกได้ว่าวิวข้างบนนี้นะครับคุ้มค่าแก่การมาเยือนจริงๆ เอชิมะโอฮาชิบริดจ์ สำหรับสะพานเอชิมะโอฮาชิแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในจังหวัดชิมาเนะจังหวัดที่ติดชายฝั่งทะเลญี่ปุ่นแน่คุณผู้ชมบนเกาะฮอนซูโดยเหตุที่ทุกคนเห็นสะพานที่ตั้งชี้ชันอยู่แบบนี้นะครับก็เพื่อให้เรือขนส่งขนาดใหญ่เนี่ยแล่นผ่านไปได้นั่นเองโดยสะพานเอชิมะโอฮาชิแห่งนี้นะครับเป็นสะพานที่ก่อสร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันสี่ เชื่อมต่อระหว่างเมืองมัตสึเอะจังหวัดชิมาเนะและเมืองซากาอิมินาโตะโดยความสูงของเสาค้ำกลางของสะพานนะครับสูงถึง สองร้อยห้าสิบ เมตรหรือเทียบเท่ากับความสูงของตึก แปดสิบ ชั้นกันเลยทีเดียวและมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะฮะความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม เมตรและถูกออกแบบมาเพื่อให้ทนต่อแรงสั่นของแผ่นดินไหวซึ่งจัดได้ว่าเป็นสะพานแห่งหนึ่งนะครับที่แข็งแรงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นและก็เป็นสะพานที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่สร้างเป็นอุโมงค์ลอดใต้ทะเลล่ะแต่กลับเลือกเป็นสะพานที่ลาดเอียงสูงชันแบบนี้ดูแล้วน่าจะอันตรายน่าดูโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับบอกว่าเหตุที่ต้องสร้างให้สูงเหนือกว่าเรือขนสินค้านะครับอาจจะมีขนาดใหญ่ถึง ห้าร้อย ตันสามารถขับผ่านไปด้านล่างได้อีกทั้งยังออกแบบให้รองรับกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบ่อยเพื่อให้สะดวกต่อการซ่อมแซมและบำรุงรักษาอีกด้วยแหละครับแต่เขาว่ากันว่าขณะที่คุณขับรถผ่านบนสะพานเส้นนี้นะครับคุณจะได้เห็นทัศนียภาพของเมืองและทะเลสาบด้านล่างที่มีความงดงามเป็นอย่างมากแต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าขับผ่านเส้นทางนี้นะครับเพราะว่ากลัวสูงและทางเนี่ยมีความลาดชันมากเลยทีเดียวโดยดูจากภาพนี้แล้วนะครับถนนเนี่ยน่าจะมีความลาดชันถึง สี่สิบห้า องศาเลยนะครับนั่น